Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีคนส่งเนื้อหาเกี่ยวกับความคิดเห็นของแพทย์ต่อองค์ความรู้ในการดูแลหลังคลอดทางการแพทย์แผนไทย มาให้นะคะ ซึ่งในความคิดเห็นของคุณหมอเนี่ยก็มีเรื่อง เจ็ด ประเด็นที่ อ่า เป็น เรียกว่าความเชื่อนะคะ ที่คนในสังคมมีเกี่ยวกับการดูแลหลังคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ไฟหลังคลอด การกินยาดอง การเคลื่อนไหวให้ให้น้อยนะคะ หลังคลอด โดยให้นอนนิ่งๆนะคะ เพื่อ อยู่ในกระบวนการของการอยู่ไฟนะคะ การห้ามกินของแสลง นะคะ การกินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อน การห้ามดื่มน้ำเย็น การห้ามอาบอาบน้ำหรือว่าสระผมด้วยน้ำเย็นนะคะ ซึ่งพออ่านในรายละเอียดแล้วเนี่ยค่ะ คุณหมอท่านนี้เนี่ยก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นที่แย้งกับแพทย์แผนไทยนะคะ แต่ในบางประเด็นเนี่ยในแง่มุมของแผนปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับแผนไทย เช่น ประเด็นของอาหารแสลงนะคะ หรือเรื่องของการกินหรืออาบน้ำเย็นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเองก็เลยจะขอโอกาสมาพูดถึงประเด็นเหล่านี้ในวันนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากณ เวลานี้เนี่ยนะคะ สังคมไทยเราเนี่ยนับวันก็จะมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยประชากรไทยจะลดลงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อัตราการเกิดของเราเนี่ยน้อยกว่าอัตราการตายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่ส่งเสริมการมีบุตรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเอาการดูแลหญิงหลังคลอดเนี่ยนะคะมา ใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคุณผู้หญิงเองแล้วก็ต่อสังคมไทยด้วยนะคะ การดูแลสตรีหลังคลอดเนี่ยนับเป็นวัฒนธรรมร่วมกันนะคะของคนไทยแล้วก็คนในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาพม่า หรือแม้กระทั่งมาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะคะ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยต้องมีลูกเยอะนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้แรงงานนะคะ ดังนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงมีบุตรได้เยอะๆนะคะ นอกจากภารกิจเรื่องการตั้งครรภ์แล้วเนี่ยผู้หญิงก็ต้องดูแลสมาชิกในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกับข้าวทำงานบ้าน หรือบางครั้งก็อาจจะต้องช่วยงานของสามีด้วยนะคะ ดังนั้นความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากนะคะ ซึ่งการแพทย์ดั้งเดิมนะคะ ซึ่งรวมถึงการแพทย์แผนไทยเนี่ยมีลักษณะที่เรียกว่าเป็น preventive medicine หรือเป็นศาสตร์ที่ใช้ป้องกันและฟื้นฟูร่างกายให้ดีจาก กระบวนการภายในสู่ภายนอกนะคะ แบบองค์รวม องค์รวมในที่นี้เนี่ยหมายถึงการใช้วิธีการที่หลากหลายนะคะ ที่ ประชาชนหรือคนในท้องถิ่นสามารถพึ่งตนเองได้ แล้วก็ องค์รวมนี้ไม่ได้หมายถึงการดูแลแค่ร่างกายเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงจิตใจด้วยนะคะ การดูแลในอดีตเนี่ยนะคะ เวลาที่หญิงหลังคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีคนในครอบครัวนะคะ รวมถึงหมอตำแยที่เป็นคนในชุมชนที่ดูแลกันมาตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยเป็นผู้ดูแลนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยตัวเองก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าหญิงหลังคลอดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะ มักจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะการเปลี่ยนสภาวะเป็นแม่นะคะ ที่ต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิต ปัจจุบันเนี่ยเราพบปัญหาภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยสูงมากเลยนะคะ ถึงร้อยละสิบ คือหมายความว่าหญิงร้อยคนเนี่ยเราพบภาวะซึมเศร้าเนี่ยสิบคนนะคะ ซึ่งในท้องหลังๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะซึมเศร้าได้มากกว่าท้องแรกๆนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลที่รายล้อมไปด้วยบุคคลในครอบครัวหรือในชุมชนเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหานี้ด้วยนะคะ ในองค์ความรู้การดูแลหลังคลอดเนี่ยพบว่ามีวิธีการดูแลที่หลากหลายแบบองค์รวมตามที่กล่าวไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่เน้นอาหารย่อยง่ายนะคะ อาหารตามฤดูกาลไม่ให้มีกลิ่นแรงนะคะ แล้วก็เน้นอาหารที่เรียกว่ามีสรรพคุณร้อนนะคะ ที่ไปเพิ่มพลังงานหรือความร้อนให้กับร่างกายนะคะ อันที่สองก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ อย่างเช่นการอยู่ไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนข้างๆกองไฟ หรือบางทีเนี่ยหากไม่สามารถทำได้ก็จะมีการเข้ากระโจมให้ความร้อนนะคะ การอาบน้ำ การกินน้ำอุ่นนะคะ อันที่สามก็คือเรื่องของการใช้สมุนไพร ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อที่จะไปบำรุงเลือด ขับน้ำคาวปาก กระตุ้นน้ำนมนะคะ ซึ่งงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ยพบว่ามีสมุนไพรหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นน้ำนม เช่นขิง หัวปลี สมุนไพรนมนาง นมสาว น้ำนมราชสีห์นะคะ ซึ่งงานวิจัยเหล่านี้ก็ช่วยยืนยันนะคะว่าในหญิงที่มีปัญหาเรื่องของน้ำนมเนี่ยนะคะ การให้สมุนไพรก็ทำให้มีน้ำนมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ไปช่วยเร่งกระบวนการเยียวยาตนเองของหญิงหลังคลอดนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มสมุนไพรที่ไปช่วยลดการอักเสบนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรามีหญิงหลังคลอดนะคะ ที่ผ่านกระบวนการผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้การใช้สมุนไพรเนี่ยก็ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือว่าแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งอย่างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเราก็มีหอผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ให้มีการใช้สมุนไพรร่วมด้วยนะคะ อันที่สี่ก็มีการให้หัตถการหรือการรักษานะคะ โดยหมอตำแยหรือหมอแพทย์แผนไทยนะคะ อย่างเช่นการนวด การย่างยา การทับหม้อเกลือ การนั่งถ่าน การพันผ้าหน้าท้อง การพอกและขัดผิวนะคะ อย่างการทับหม้อเกลือเนี่ยหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ประคบนะคะ ก็มีการศึกษาวิจัยพบว่าถ้าเราให้ความร้อนเพียงอย่างเดียวกับในหม้อนั้นเนี่ยนะคะ มีเกลือรวมอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ก็พบว่าการที่ได้มีเกลือในหม้อเนี่ยนะคะ จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยเนี่ยได้ดีกว่านะคะ เพราะตัวเกลือเองเนี่ยเป็นตัวที่สะสมความร้อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆให้ความร้อนเนี่ยแผ่เข้าไป ในร่างกายนะคะ ไปช่วย กระบวนการเยียวยา โดยเฉพาะเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ แต่ในทางแผนไทยก็เชื่อว่าไปช่วยเพิ่มความร้อนนะคะ เติมเต็มความร้อนให้กับร่างกายนะคะ ซึ่ง การให้ความร้อนเนี่ยไปเป็นตามองค์ความรู้ของการแพทย์พื้นบ้านหรือการแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ว่าด้วยการคลอดเนี่ยเป็นการให้กำเนิดชีวิตใหม่นะคะ เป็นการสูญเสียธาตุไฟออกจากร่างกาย ทำให้ร่างกายขาดสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อร่างกายขาดสมดุล ขาดไฟก็เติมไฟเข้าไปค่ะ โดยนอนใกล้ๆเรือนไฟ อบไอน้ำ กินน้ำอุ่น กินอาหารสมุนไพรลดร้อนนะคะ เช่น แกงเลียงที่ใส่พริกไทยเยอะๆนะคะ ผัดขิงพวกนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งการศึกษาวิจัยในปัจจุบันเองเนี่ยนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่มีการวัดว่าในการดูแลในลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนข้างๆเรือนไฟอบไอน้ำกินน้ำอุ่นเนี่ยมันดีกว่าไม่ทำอย่างไรนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ มีการพัฒนาในส่วนของหัตถการการดูแลหญิงหลังคลอดนะคะ ที่ประกอบด้วยการนวดประคบทับหม้อเกลืออบไอน้ำสมุนไพรเนี่ยนะคะ ก็มีการศึกษาวิจัยเรื่องนี้อย่างกว้างขวางนะคะ การศึกษาวิจัยอันหนึ่งนี่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาเทียบระหว่างคนที่ได้รับการดูแลแบบแพทย์แผนไทยตามที่กล่าวไปแล้วกับไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ หญิงหลังคลอดเนี่ย การ เยียวยาของร่างกายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเองหลังคลอดนะคะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย น้ำหนักรอบเอวนะคะ น้ำคาวปลาระดับยอดมดลูกเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นการมีกลุ่มเปรียบเทียบที่ไม่ได้ทำนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การให้หัตถการหรือการรักษาแบบแพทย์แผนไทยเนี่ยมีประโยชน์จริงๆหรือไม่นะคะ ซึ่งการศึกษาเนี่ยนะคะ ก็พบว่าในกลุ่มนะคะ ทั้งสองกลุ่มเลยไม่ว่าจะได้รับการดูแลแบบแพทย์แผนไทยหรือไม่ได้รับเนี่ยนะคะ ก็มีการลดลงของรอบเอวน้ำหนักรอบสะโพกนะคะ น้ำคาวปลาและระดับยอดมดลูกเนี่ยที่มันเป็นปกติเนี่ยทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่ากลุ่ม ที่ได้รับหัตถการทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย ดีขึ้นเร็วกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของขนาดรอบเอวนะคะ น้ำหนักนะคะ รวมถึงเรื่องของน้ำคาวปลานะคะ อันเนี้ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่คุณผู้ฟังอาจจะนำไปใช้ ประโยชน์นะคะในการดูแลสุขภาพเพราะปัจจุบันเองเนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยค่ะก็มีโปรแกรมนะคะให้กับโรงพยาบาลต่างๆว่าถ้าให้บริการกับผู้ป่วยหลังคลอดนะคะก็สามารถที่จะเบิกจ่ายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังสนใจนะคะหลังการคลอดปกติภายในเจ็ดวันนะคะก็สามารถที่จะมารับบริการได้แต่ถ้าผ่าคลอดนะคะก็จะต้องรอหนึ่งเดือนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจค่ะก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.